กระดาษสา ดอกบัวนี่เกล็ดปลาบ่นี่
น่าจะแม่นแม่นแม่นเกล็ดปลา
อืมโอเค
เกล็ดปลาใหญ่ เกล็ดปลาสวาย
อ๋อดอกบัวเตย
เกล็ดปลาสวายมั้ง
ขัดสีเอา
ปลาสวายบ่มีเกล็ด
เดี๋ยวให้ท่านตะวันปลานิ่น
อืม
ปลานิ่น
อุ้ยสูคือจั่งไข่อั่น ไข่อิหยังเกาะ
อิหยังก่อนนี่
หม้องเกล็ดปลาน่ะ
เอาบักหลามเดี๋ยวนี้มาเฮ็ดเป็นตา
ไข่แมงดาบ่
ไข่แมงดาบ่
บักหลามเดี๋ยวนี้มาเฮ็ดเป็นตา
เออไข่แมงดาสีไล่
คืออีหลีเดะ คือจั่งไข่แมงดา ไข่หอย หอยบักเชอรี่หรือไข่แมงดา ไข่อิหยัง
ไข่แมงดาละลายไข่หอยเชอรี่สีชมพู
เขาเฮ็ดขายอีหลีเนาะ เขาก็จะเอาโครงเก่าหมุนไปหมุนมานี่แหละเนาะ
อืม